หมกสุดท้าย ครับงามครับเลย หมกสุดท้ายงาม หัวยัง
ห่อครั้งแรก ห่อบ่เป็นเด้อ
ห่อ ห่อครั้งแรกเหมือนกัน นี่ตรงนี้ไป
เออห่อให้หยังก็ห่อไปให้เป็นหมก
โอ้ยแซ่บพี่น้อง หมกหมก ทำทำทำ สวัสดีครับวันนี้ครัวลุงต่ายด้วยนายกระต่ายนะครับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์โดยนายกระต่าย ก็นำเสนอนะครับ <coughs> สมองวัวนะครับตัวนี้สมองวัวนะครับ หาทานยาก ว่าจะทำห่อหมกสมองวัว ครับก็จะมีพริกแห้งพริกสด แล้วก็จะมี ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงครับ ผักอีตูนะครับหอมสดครับ ที่ไม่ใช้จะไม่ใช้ ผักชีลาวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเอาห่อใบตอง ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ บำรุงดีแท้ นี่ก็ นำสมุนไพรต่างๆนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะกรูดต้องซอยนะครับ หอมแดงหอมแห้งพริกสด พริกแห้งนะครับ โขลกรวมกันใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ นี่เป็น พริกแกงนะครับสูตรบ้านๆอีสานบ้านเฮา บำรุงดีแท้ ทำละเอียดหน่อยนะครับ นี้เราจะ ทำเป็นชิ้นๆนะครับ ใส่ห่อหมกก็จะได้ง่ายขึ้น โอ้ มันจะออกกรุบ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 นะครับ แซ่บแท้พี่น้องเอ้ยคิดอยาก ครัวลุงต่ายคิดอยาก ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ประมาณนี้นะครับ หมกสมองวัว แล้วแต่เรานะครับ ประมาณเอา หมักทำได ใส่เอาหลด
ล้างหรือยัง
ล้างแล้วครับ ต้องสะอาดน่าทาน ตัวใหญ่ไปเนาะ มันยาวไป บททานยาก อืม สมองวัว หมกเด้อพี่น้องไปนี่ คลิปก่อนๆเนี่ยออมบำรุงดีแท้ ปรุงนะครับ แกงที่เราโขลกไว้ นี่โอ้สีสัน ออกแดงๆกับพริกแห้งนะครับ แม่แม่บ่ห่อหมกกันบ่
เจ้ยได้
ใส่ผงนัว ปลาเขียว น้ำปลา น้ำปลาร้านิดหน่อย น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะครับ แค่เนี้ย
เขาใส่ไข่ด้วยนะหมกนะ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรา
ใส่ปะนี่
จะใส่ก็ได้ มันมีหลายสูตรนะครับ สูตรจะใส่หรือไม่ใส่ เป็นแบบ อีสานบ้านเฮา หอมสดลงไป ผักอีตู ใบแมงลักนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวเราก็นำไปห่อ จะทำแบบนึ่งหรือแบบ ปิ้งย่างก็ได้นะครับ เรียบร้อยหมักทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ หมกสมองวัว บำรุงดีแท้แน่ ไปเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับไปเรื่อยๆ
มกหวกห่อครั้งแรก ห่อบ่เป็นเด้อ
ห่อ ห่อครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> นี่ต้องอย่างนี้ไป
เออห่อหยังก็ห่อไปให้เป็นหมก ทุลักทุเลเด้อพี่น้อง หมก แนว ห่อบ่เป็น อ่ะสองอันก็พอ
อืม อ๋อ
พักนะ
พริกสด แบบบ้านๆบ่เคยเห็ดนะครับ
ต้องอย่างนี้ก่อนนะ
อืม อืมใช่ใช่ เริ่มสวยขึ้นแล้ว
อืม อืม
ต้องตัดเอากรรไกรตัดวะ
สงสัยต้องเอากรรไกรตัด
อืม เอาฝึกห่อครับ <laughs> คือลักทุเล มีแต่ผู้ห่อบ่เป็น
อืม อืม ให้แต่ข้างในมันแสบก็พอ
แซ่บ สูตรครัวลุงต่ายสุดยอดอยู่แล้ว
นี่ นี่ก็พอ นี่
<laughs> บ่แม่นตัวนี้มันแตกไง มาบังหน้าอยู่เลย เริ่มสวยขึ้นแล้วครับ เริ่มถึงหูทางนะ
นี่
งาน งาน
เฮ้ย
เริ่มถึงหูทางแล้วพี่น้องห่อหมก ไปเชฟหนุ่ย
มกหวกมกหวก
หมกสมองมาหวกยังล่ะ ตัดเอ้ยงามครับ
อืม
อันที่ห้าครับ
อืม
<laughs> งามคักพี่น้อง หมกสุดท้าย งามงามคักเลยกัน หมกสุดท้ายงาม เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปนึ่งเลยตามไป ปึ๊บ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 เดินมา ออกเดินทางโอ้ข้างหม้อไว้เลยได้ครับพี่น้อง เดือดปุดๆแล้ว โอ้ น่าทาน อ่ะปิดฝาครับพี่น้อง รอชมตอนต่อไป นะครับโอ้ดู ไอ้ควัน หมกสมอง โอ้โห ยอด เดี๋ยวเลือก อันไหนดีเนาะอันนี้เนาะ โอ้โห โอเคนะครับ เราไปเปิดกันมันเป็นยังไงเป็นตะกินบ่เนาะพี่น้อง
โอ้ผู้ใดห่อ เจ้าก็เอาหมกงามๆมากิน
นี่ละงามสุดละครับพี่น้อง โอ้โหดูดู อืม หอมผักอีตูเด้อพี่น้องเอ้ยบำรุงดีแท้ สมองวัวอู้ เดี๋ยวกินกันครับกินข้าวเนาะข้าวสวยร้อนๆคือสิแซ่บ บำรุงดีแท้ หมกสมองวัว ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ อ่ะกินข้าวพี่น้อง หมก สมองวัว เดี๋ยวชิมกัน ชิมหนังกันเนาะ อือหือ หอมผักอีตูครับอืม กระลูกโดดพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเอ้ยข้าวเจ้าฮ้อนๆอืม อืม กรุบกรุบ
บ่
อืม
บ่เคยกิน มันกรุบกรุบบ่
อร่อยมาก
ว่าแต่มันจะเละๆ
อืม เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน ส่วนมากก็จะทำแต่ไอ้ หมกไป อะไรนะอ่อม ทำอ่อมสมองเนาะ ตัวนี้มาทำ เป็นหมกก็อร่อยดี เดี๋ยวจะไปทำแบบ ทำแบบนี้แหละแต่ว่าเราไปไม่นึ่ง นะไม่นึ่งแต่จะไปไปย่างเนาะ เดี๋ยวไปดูคลิปคลิปเดี๋ยว สั่งวันหลังก่อนวันนี้มันต้องต้องสั่งล่วงหน้านะ มันไม่ได้มีทุกวันทุกวันนะ อืม ดูกรุบกรุบนุ่มๆนะฮะ อร่อย หอมผักอีตูนะ ใบแมงลัก อร่อยมาก แต่มันจะทุลักทุเลตอนห่อนี่แหละ <laughs> เกี่ยวว่ามาห่อให้ มันจะเปิดคลิปบ้าง
บ่ได้กินบ่ได้เฮ็ดมีแต่บ่ได้เฮ็ด หัวก็บ่ได้เฮ็ด
ว่าอย่าง
มันรู้
โอ้ยแซ่บพี่น้อง หมกหมก เบิ้ลเบิ้ลอีกห่อแล้วครับแซ่บหลาย อืม ทายมัน ทายห่อไหมนี่ <laughs> ลูกโดดโชว์เลย แซ่บแห้ง เบิ้ลเลยพี่น้อง
แซ่บปานนั้น
แบบครับ
แม่กุ้ยช่ายมีเผือกบ่คุณแม่
โอ้แซ่บ ซื้อมา ซีกซีกละห้าสิบบาทสองซีกก็ร้อยหนึ่งพอดี
สองโมงครึ่งแล้วตัวนี้
อืม
เร็วแน่กินเร็วๆ
อืม โอเค สวยมาก อ่อมสมองเอ้ยไม่ใช่อ่อม หมกหมก แต่ว่าสนุกดี ตอนห่อสนุกตอนห่อ <laughs> ไม่มีใครห่อเป็น โอเคนะครับ คลิปหน้าลุงต่ายพากินพาเที่ยวมาทำกิจกรรมอะไรที่ไหนก็คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปหน้าเจอกันครับบ๊ายบาย อมสมองเอ้ยหมกสมองวัวบำรุงดีแท้